บ่หลาย
เปิดมาพอเจอดาก
ไปหางมหอยนะ
อันนี้เป็นแห่งใหญ่ดากนะ
งมหอยอยู่ผู้
บ้านมึงก่อนนะไม่เฒ่า
ผู้ ดาก
สบายดีพี่น้อง
ดากคักดากแน่แล้วเนี่ยผู้
ไปหาสิไปหาเก็บหอย
ดากมันเงื่องเกิงดึงอยู่อีนิดหน่อยนะ
เอางามอยู่
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านโอ้ยปั้นไหม
โอ้ย เออยามันให้
คุย
เจอเห็นนมมาจ้ะ
เขากินหมดประเทศ
โอ้โห ดึกแค่นั้นก็บ่
ใช่กระตานะ
ไปออก งมหอยนี่
กระตาเนี่ยใจ
อ่ะเฮ้ยเปิดบังดูสวย
มาฝากดู
เปิดบังดูไปถ่ายไปตาอยู่
เป็นตาเป็นตางามกระโดดเท่าไหม
เป็ดตาได้เท้าบ่แม่นเป็ดตา
งามอีหลีสู
เห็นนม
เอาเหี่ยนำ เอาน่ะเหยื่อใส่นะใจ
มาเก็บหอยพี่เฮา
เฮ้ยไปปิดแว่นะมาเนี่ย
มาไว้
นี่เด้นี่ใบจานนี่
เออไปจานนี่ ไปอาจารย์นี่
มาเท่า เอาเท่าอยู่ผ้าหัวประแดกพี่น้อยก่อยเดือนนี่จะเท่าเลยแถวตีนมึง
อาจารย์อาจม ใบงามๆเนี่ยปิดอาจจะโซ่ทำไม
อีเดือนเมื่อเนี่ยมันสิลงเล่นน้ำอีเดือน
เฮากะสิลงเล่นน้ำ
ลอยแบบได้ไปขาวลอยไปตีลังกาบ่
มันเสียงตัวมือ
อืม
โอ้สิโดนน้องแมลงกูก็ควบคุมกินยาอีกแล้ว
กินกับอย่างมันก็ได้มีความสุข
เมื่อเลือกเอาได้เด้อ
ไปไปเอ๊ะ งมหอยงมหอย
เลือกเอาเอ่ย บ่งามปานใด
เอ๊ะ
ได้ไหมลูกงมหอยลูก
ขี้พุ่น ยังดำๆเข้าไปนะ
น้อยหนึ่ง
เดือนมันก็ย่านนี้ยังอ่อนอยู่บ่
ก็ยานอยู่หน่อยหนึ่ง
ก่อนสิถามนี่เอ็งเห็นสะดอก
ฮะ
ตัว
ฮ่าฮ่าฮ่าเหตุฮ่าฮ่าฮ่าหัน
มึงอย่าได้สุดมึงบ่ได้กินไหน
มันเห็นกูก็เห็นตัวกูก็แนมไปทางเดียวกัน
มึงอย่าหยึกหยึกยักยัก
นาเดือนหมอหมกใจบ่ถิ่มลงในเขียวๆนะ
โอ้ยกูเป็นยัง
พากันแย่นปิงพี่น้องไล่ขาแม่น้องเดือนลง
ตอนแรกมันว่าสิบ่มาเลย
พุ่นน่ะ
สิโทรมาบอกเจ้า
พุ่นน่ะพอดีแล้วกูด่า
คุณแม่ว่ามีแนวกินแล้วบ่ไปกะยาว่าซั่น
อืม โอ้คันมองขาแตกเด้ อวดละขาแตกมายุมาหยะอยู่ไปตาขี้เดียด แต่คือในท้องมันแหละนะไง
ฉันรู้สึกว่ามันหมุนอยู่พี่ฉันงง
ไอ้ผู้ซื้อแค่ก็เฮ้ย
มันกำลังอวยพี่น้องเอ้ย
มันหมุนนะหมุนจุบๆไปเลยนะ
อันนั้นแหละมันอวยนะมันหมุนนั่น
ซุย
อีหยังตัวอยู่
ข้าบ่ได้ถ่วงมึงก็ถ่วงท้องมันผีโอ้ย
มันตัวปลาใช่ไหม
มึงอย่ายึดยึดยักยัก เดี๋ยวไม่ได้กิน
อุ้ยนั่นตัวปลาใช่ไหมอ่ะ
มึงเล่าออกกูเจอ
ทำไมมันเป็นตัวยาว
อันนี้
กูขึ้นแล้วไม่ได้ลง
ข้างหัวประแดกพี่น้องหน้าพยาบาลเถาหน้าบ่าวโบพี่น้อง
ๆ
มีบ่ เท่านะมีบ่ ลงมาเบิ่งดู
เท้าน่ะก็มีชิวฟังนั่นเท้า
ลงเบิ่งเท่าดู
กลายไปเลยผู้
มันเคยมีน่ะอยู่ฟังนะ
เถา
ป้าไม่เท้าโอ้ยคิดดู
เบอร์ค่ะ มันหมุนมันเป็นอยู่โยดได้จากไหนได้
มันอวยกันยังวะ
พี่อยู่พี่ได้อยู่ลุ่มพี่มันปวดปวดพร้อมอยู่โยด
แต่มึงสิคลอดสิเฮ้ย
เริ่มแล้ว
เออขนาดวันที่10นะครับบางทีก็ได้ก่อนเขามันได้ก็ดีกัน มันจะไปจนออกก็ดีเลยเนาะ
มันก็เงากันยังไปจนออกกันยังมันเงา
อย่าบอกได้มาเท้ามึงสิคลอดลูกชิวให้ลูกมึงอีเท้า
กูไม่เอา <laughs> กูไม่เอาไม่ต้องมาหวังดี
คือปานเคยละดับัก YouTube อี YouTube
อืม
สื่อลูกเพิ่นก็ได้
เขาห้องอยู่ใครอยู่
ทูบมาที่เนาะ
ทุบทุบ ถ่ายคลิปให้นุ่มร้านประจัก
โอ้เห็นก็เห็นแต่งมสำเพ็บหานี่
โอ้ย บอกสะเบิดเลย
บ่เห็นดอกข้าหมวกมั้ง
เอารถทั้งใหญ่ทั้งอึม
พุ่นนะ
กันทุบกับไข่อยู่เยอะอีขี้ทูดขี้ทูดนี่มันต้องมาตั้ง
อีถู
ขี้ทูดเปล่าวะ มึงเสือยังยูทูบยังกับขี้ทูดบอก อีขี้ทูดบอกไม่แห้งเลยตอนนี้กู
โอ้ย ผู้ชายคนห้องบ่เป็นมั้ง
เออเขาหมักหยอกนะอีขี้ทูดเปล่าวะเฮ้อ
เที่ยงพอพาเดินตัวนี้เนาะ
อืม
แม่นบ่
อืมเรียนอยู่กกระทัน
ใช้ตัวผู้
อืม
ตัวนี้หรือตัวผู้ตัวผู้ตัวนี้ของไผซะ
ของเขาตัวผู้ของบริการ
เด้อตัวผู้ตัวผู้ โอ้สังกะสีแอมอีกได้
ตากเรียบแต่อยากยัน
แต่อยากยันดากมันพี่เนาะ
ฉันเห็นตัวปลาบ่มีกระดูก มันบินเป็นปู เป็นเป้าเด้าเดิบเดิบเดียวขา
ซุยทั้งหมดตื่นได้ซุย คุณอย่าว่ากูตื่นนะซุย
เกี่ยวไปเกี่ยวมา ก็จับพี่แขนและขาของมึง
ซุย
ยังไงกำลังใจให้ชิลองเพลงปลอบใจด้วยนะเฮ้ยเด้อ
ลงบังเท้าเนี่ยเด้อ
โอ๊ยมันเน่าเบิดแล้วนี่เผาเว้ย
มองเห็นตัวปีนที่อยู่ในน้ำ
เริ่มจะขึ้นแล้วอะ
มีบ่
มันไม่มีตา มีแต่ปากสองปาก
ข้าวผัดขี้ต้มก็มาใส่สิรู้สึก
มึงหยุดเลยนะ กูไม่กลัวไม่ปุ้งนะ
กูร้องเพลงให้กำลังใจมึงอยู่เลยเฮ้ยมึงคือเหตุให้กูเสียน้ำมุกน้ำใจเลยเนี่ยบ่
เอาเลย งามอยู่
เท่าใหม่ได้สู่
ฮะ เท่าไหม
ไหม
เขาชื่อไหมเท่าไหมมาสั่น
งามอีหลีเดือน
โอ้ยตื่นเลย อันนี้เลยกูลง
งามอีหลีหอยก็มี
เท่าไหมมาสั่น เขาชื่อไหม
มีบ่อยู่กลางน่ะ
ว้าว
โอ้ยบ่เอา
มึงเอามาลาบกับแม่มึงเลยอันนั้นน่ะยายเงิงไปเลย
อยู่กลางคือบ่มีเนาะ
ฮะเด้อยู่นั่นนะ
ตัวปีนที่อยู่ในน้ำ
เออมีเลยอันนั้นรถเอา อันนั้นรถเดือนตั้งสวิงไว้ละกวดมาใส่รถ
ลงที่เลิกๆเลย
ตั้งลงแล้วเลิกสวิงน่ะเดือน ตั้งไว้ละกวดมาใส่รถเออ
กวนนั่นแหละเดือน
ใส่เลยใส่เลยใส่เลยไปได้ละละไปได้ละละละ
สู้ๆเฮ้ยกูอยากลงเฮ้ยข้าสตีเลย
ถ้ามันบ่พี่น้องถ้ามันบ่คาท้องปุ่งหาถีบมันอีดี
เอ็งเต็มเลยสวิงนะหมอหักข้าสตีนที่เขียนได้เฮ้ยอยากลงก็ลงบ่ได้อยากซอยก็บ่ได้สู้ๆเด้อเด้อ
ถ้ามันบ่คาท้องปุ่งโดนถีบแล้วพี่น้อง
สู้ๆเด้อหมอ
อุ้ยบักอีเอ้ยมาเหยียดช่วยเด้อหอยปลากวางนี่ ซาเล่าอยู่หมองเก่าในที่มันมีก็ได้
คือบ่เอาดิ
นั่นแก
นั่นแกลูก ยังในขมับนะยุ่งบ่
หมองในก็มีนี่
รถอยู่บ่เนาะ ใหญ่
นี่อันนี้มาตัดนี่
จึงไว้จึงไว้ละกวดเข่าโลด กวดเข่ากวดหมองเก่าแต่มันขึ้นผู้ขึ้นมาเดือน
โอ้ยอีเฮ็ด
เออไปนั่นแหละเออจังสันละกวดหมองเก่า
บ่เฮ็ดกระชังลูก
จึงไว้ละกวดเข่ากวดเข่านะ
ผู้บังคับ
มาแล้วมันก็มาโฮมกันเท่านะ
น้องผู้
บ่อยากเล่น
เป็นไงผิดพลาดขออภัยเด้อส่องแม่น้องเดือนก็ได้พากันเว้าหยอกเว้าหัว
ใจ
ขาเสีย
เอาไปไว้ไปปงไว้พวก
เออจึงไว้มึงก็จึงเนิ่นๆแน่สวิงก็จึงตั้งกระดอกมือพลุพะโลเท่ากระด้านคืนตัว เออ
เจ้เอ้ย
ก้มกวดลง
วินโมไซค์ก็สิมาได้เจ้
ทางไหน
ได้ล่ะมันหยุดขึ้นมาได้นะวินเขาตุบาท
วินโมไซค์เขาดากมึงอ่ะจึงลงเท่านะโว้ยเท่าไปเบิดละหันนะ
ไอเดือนมันจะตายเลย
ก็ยังระแวงอยู่
เอ้าล่างไปล่างมาออกเบิดเท่ากัน
ใจ
อุ้ยเดือนอยู่ก็มีได้เท่า
มึงระวัง
มีอยู่ กวดเข่ากวดเข่าไปแล้วมันเท่ามันกับผู้ขึ้นตามมือมึงกวดนะจึงไหวนะ
นี่
กวด
มือลงเลิกๆก็บ่เห็นขึ้นมา
กวดจกจวกโลด
คนสิมาเลยได้
บริสีละมานะ
ปั้นเอา
คนมาแล้ว
ใจสิปั้นเอา
ป้าเธอโอกออกมาเลยเขาเสร็จจังไรดีป่ะนี่
คนตกกระแจงน้ำแกงกระลอย อ้าวไม่เท่า
ป้าโทเดือน กูก็เห็นคือกัน
เอ๊ะมึงน่ะเงียบ
กูถ่วงเท่ากับพิษมึงเนาะ
มาจะเอาไปเวียด
บรรยากาศพี่น้องเอ้ยฝนสิมาไหล
ไปช่วย เข้า
โอ้ยเนาะทั้งเฮือนเจ้าว่าล่มบ่ให้ว่าเอาบ่จัง ใจเงึงอยู่เฮือนผู้เดียวป้าโทใจวายตาย
ลมก็มาพี่น้อง
เร็วนะ
ไปทึ่น
เราหายและแหลนหายตามใจเฮือนแล้วผมมันหูใจแม่มันผู้ ไผหายนะอี ไผหายอีแม่
มา มาอีหลีสู มาอีหลีในใส่ถุงยางน่ะ
ว้าโถล่มก็มาได้เจ๊ไงงึงอยู่เฮือนหายแล้ว อุ้ยพายุน้ำเราเลยเครื่องห้าประตาข้างนอกบ้าง
ตาเอ๊ะเด็กเอ๊ะเด็ก
เท่าน่ะกระเด็นออกทางเก่าบ่ละเท่านะ <coughs>
มาเถิดพ่อบ่ชัก
หาล่างดู
ข้างล่างเฮียง
ใส่โทรศัพท์
มันบอกไปพอทันมาดอก
ป้าที่เสียงลม ก็ลมแห้งแท้
ยังคือเป็นอันนี้มีแต่ล่มมาแล้ว
กวดใส่กวดใส่ไว้รถบ่มีขี้เหงื่อดอก ไว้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 เนื่องในเนื่องในสวิงนะเออ อุ้ยลมมาพี่น้องลมมาลมมา อุ้ยทั้งลมทั้งฝนทั้งลมทั้งฝน อุ้ยพี่น้องเอ้ยว้าพี่น้อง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 เบิ่งแน่เบิ่งซะแน่
ป้าโถ ยายงึ่งหายแล้วอันนี้นะ
อ๋อพี่น้องพี่น้องพี่น้อง อุ้ยพัทยานได้นะ ว้า ยังพัทยานแล้วนี่พี่น้อง
มา
ลมเป็นหัวเป็นหัวมา
ทิมทิมตัวละทิม
ฝนก็มาพอฝนผม
ยัง
มาพ่อเท่ามันเอาหรอนะ ไม่กลัวฝน
อีป้องแม่กับตาเท่าน่ะจะจับแกงไปนะลูก
เอารถเอาหมองเดียวรถ ทั้งฝนทั้งลมมาไหลพี่น้องโอ้ย เออบ่เป็นหยังดอก
รถมาจอดไว้
มึงเสียมาทางใด
มาลงมาหอบทางรถแล้วนี่ ทางรถเดินเข้ามา
คงกึก มึงกับป้าแล้วแหละน้องชิโน่พูดแล้ว
พอน้ำผูกันก็อย่างนะ
มันจะเอากับประคอจับหน้าแล้ว
อ๋อพี่น้องมาถึงจุดหมายฝนก็มาลมก็มาพี่
มันตก
ป้า
น้องเอ้ย เข้ากับลายพี่น้อง
ไปเอาหมองเดียวพี่น้อง พอลาบเลย
ไม่เท่าบ่ได้เลยแหละนั่นน่ะได้
อุ้ยคืองามแต่สูปั่นนี่นะสู
อันนั้นคือเท่าเน่านี่
พี่น้อง งามอีหลี
เอาอีกยุ
เอา
ว้ายได้กู โอ้ย
โอ้ยทงบ่มีอีหยังน่ะ ค่อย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 ลูกไปลูกไป
เปียก
เดี๋ยวเพิ่ง
โย่พ้นมาอีหลีแหละสู้บานนี่
อุ้ยผลไหลพี่น้องจ๋า นา
ปิดก็ได้
เรียบร้อย
มึงเห็นยังเคย
กูหลบ
เห็นไหมด้วย
เห็นไหมด้วยเห็นไหม
หลบล่างสมอง อีเร็วหลบใส่กู
เก็บแม่น้ำขึ้นสมองกู
สิครับเลยพี่น้องเอ้ย
ย่างย่างเฮ้ย
มาก็ขึ้นแต่เท่า
นี่
อิหยัง
หมากของแซ่บใจคุณไอ้กันมันหมากเจ๊เกาเรากูจะเก็บมาผาก่อน
อิหยัง
แกงไข่หน่อไม้เข้ากับสุดยอดเลย
มันสีเขียว
เลยกันนะหมัก อันเดียวกันนี่
อี
นี่มันอ่อนนี่
มากยังเดี๋ยวนี้น่ะ
เห็นแล้วเก็บ
มักยม
หมักอันน่ะป่าเก็บมาให้เจ๊เล้าเนี่ย
หมากยัง
ทั้งใบมันใบออกใบอ่อนเออ
กินแซ่บติ
เจ็บใส่
เขาว่าอาหารปัตตาคารอยู่ได้เนี่ย
อย่าเฮ็ด มันหมาก เขียวอันนั้นน่ะหมากเนี่ยมัน
อันเดียวกัน
โอ้ยเฮ้ยจังหน่อยมันเขาตายเต้า
เอาเมื่อกันระเบิงระหูเองเล่านี่แล้วมาแกงสดเสียแต่พวกกับโคบแล้วอ่ะ
นี่พี่น้องเอ้ยเท่ากะ ได้หลายเติบ
จังหน่อยเราตาย
แล้วโอ้ยนั่นบ่แม่นแล้วก็บ่กินเลยเฮ้ย
กลับแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เป็นตาแซ่บอยู่เลย
อาหารผัด โอ้ยกระโตนเดียวกันเลยนะ
แต่ว่าเฮามาเอาให้เพิ่นพี่น้องเฮาบ่ได้เอาดอกเท่ากะเฮาบ่ มีกับข้าวอยู่ก็เลยบ่เอามื้อนี้
ขอบใจแม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ย
จ้าอีหยังอี
เสี่ยว
พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง
พ่อ